สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทางพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้อยู่กับผมออฟฟี่อริยะหงด่านครับ
ดิฉันจรูนศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะ
ครับ เรามาดูช่องทางการรับชมรับฟังก่อนครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ช่องทางแรกระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นอกจากนั้นยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ของสถานี สามารถที่จะกดติดตามรับชมรับฟังเราได้นะคะ
ครับเราสามารถรับฟังย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับคุยกันที่ชานเรือน
ค่ะ
Channel ครับ วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ แจ้งเตือนข่าวปลอม สบู่แดงรักษาโรคมะเร็ง และปลิดเชื้อ หลัง เรื้อรังนะครับ ตามที่มีกระแสข่าวทางสื่อออนไลน์โดยระบุว่าสบู่แดงรักษาโรคมะเร็ง และ แผลติดเชื้อเรื้อรังนะครับกรมการแพทย์โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่า สบู่แดงเนี่ยไม่รักษา สามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับ
ค่ะ
นายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์นะครับอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าสบู่แดง หรือ
แล้วหุ่นแดง
ละหุ่นแดงเนี่ยมักมีการนำใบลำต้นรากและเมล็ดมาใช้เป็นส่วนประกอบในตำรับยาพื้นบ้าน
สำหรับยาพื้นบ้านค่ะ
จากการสืบค้นข้อมูลทาง วิชาการพบสารประกอบสำคัญที่มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอยู่ในกลุ่มของอัลคาลอยด์นะครับฟลาโวนอยด์ฟีโนลิกนะ ซาโปนินนะครับและทอร์พีนอยด์นะครับมีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองนะครับแต่ยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการที่ระบุว่าสบู่แดงเนี่ยสามารถรักษามะเร็งในมนุษย์ได้นะครับ
ค่ะ
ทางด้านนายแพทย์สการเนี่ยได้ผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติได้กล่าวว่าไงครับ
เขากล่าวว่าเขาจะแนะนำว่าการนำสมุนไพรใช่ไหมคุณออฟมาใช้เพื่อหวังผลทางการรักษาโดยไม่ทราบรายละเอียดด้านสรรพคุณก็คือฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานั่นเองแล้วก็มีวิธีการใช้สมุนไพรนะอย่างถูกต้องอาจทำให้ผู้ป่วยเสียโอกาสในการรักษาที่เหมาะสมแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือโรคมะเร็งก็ควรปรึกษาขอคำแนะนำจากแพทย์ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เป็นข่าวปลอมนะไม่จริงเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่าบางคนนะพอคิดว่าพอรักษามะเร็งได้ก็จะใช้ใช่ไหมสบู่แดงเงี้ยแต่พอออกมาแล้วมันไม่ใช่มันเป็นข่าวปลอมนั่นเองไม่สามารถที่จะรักษามะเร็งได้
ครับ มันไม่ได้เนาะ ครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นึงครับ